สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วพิมพ์ตะพาบ องค์นี้จะลงกรุนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรี เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบขี้กรุคราบไขนะครับ รอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับถ้ามองตรงๆนี่เราจะสังเกตเห็นตะเข็บข้างนะครับนี้จะเป็นพิมพ์ตะพาบโบราณนะครับหรือจะเป็นพิมพ์ตะพาบใหญ่นะครับ ด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะเข็บนี่ขึ้นเลยนะครับคราบไขลักษณะคล้ายๆกับคราบไขสนิมแดงนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าล้างมานะครับ ด้านหลัง เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวเนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้ สภาพไขลักษณะคล้ายๆกับสนิมแดงนะครับระเบิดออกมาจากด้านในของเนื้อในขององค์พระนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้าเราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นครับ พระอายุเกือบร้อยปีนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับคราบสนิมไขนี่ระเบิดตัวขึ้นมาจากพื้นผิวในขององค์พระแล้วนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบสนิมนี่คล้ายๆกับสนิมแดงเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ สันนิษฐานนะครับว่ากันว่า พระปิดตาเนื้อชินตะกั่วของหลวงปู่เอี่ยมนี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ สังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่ เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาสภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านล่างนี่คราบสนิมไขนี่ ชัดเจนนะครับลักษณะคล้ายๆกับสนิมแดงนะครับส่วนขาวๆนี่ คล้ายๆกับสนิมไขวัวนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อชินตะกั่ว หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่ จะย่นคราบสนิมไขนี่ระเบิดตัวออกมาจากด้านในขององค์พระนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ ที่ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ตามเพจตามกลุ่มใน Facebook นะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ เพิ่งจะทำ อ่า YouTube ได้ประมาณไม่เกินสองเดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายผิดพลาดไปหรือการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมจะกลับมาพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ดีขึ้นตามลำดับนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบสนิมไขนี่ โรยตัวหนาแน่นนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างนะครับเห็นนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือว่ากันง่ายๆนะครับ เป็นพระเลียนแบบนะครับ ตามสนามนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้นะครับ มาทีเป็นถาดนะครับ บางครั้งมาทีสิบองค์ยี่สิบองค์นะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ หรือผู้ติดตาม ทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างนะครับ ท่านต้องระวังนะครับ พวกกลุ่มพวกบุคคลเอาของราคาแบ่งปันจับต้องได้มาเล่นนะครับ เปิดองค์ละพันสองพันนะครับ อย่างพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อชินตะกั่วนี่เป็นพระหายากนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ เปิดบูชาองค์ละพันสองพันนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ หรือผู้ติดตามต้องได้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับ อยู่ใน Facebook นะครับ ตามกลุ่มตามเพจนะครับ หรือท่านใดว่างๆนะครับ อยู่กับบ้านช่วงค่ำๆนี้นะครับนำพระของท่านนะครับ ขึ้นมานะครับ ลองมาเปรียบเทียบสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระที่ผมสื่อให้ดูนะครับ แล้วท่านจะเห็นเลยนะครับ สิ่งที่ผมสื่อให้ท่านเห็น ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ อยากให้ท่านลองเปรียบเทียบนะครับ ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว คราบเหมือนคราบสนิมแดงเลยนะครับ คราบขี้กรุนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ เพจเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติเตียนทุกคำติชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำคอนเทนต์ทาง YouTube อีกนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระปิดตาเนื้อชินตะกั่ว หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ตะพาบโบราณลงกุ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ